สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เมือง Sorrento นะคะ ก็คือเป็นเมืองที่อยู่ติดทะเล อาหารร้านรวงร้านกาแฟตลอดสองข้างทาง แล้วก็สุดนี้ถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นทะเลแหละ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เป็นร้านหนังสือเล็กๆ น่ารักมาก ได้มาแล้วนะคะ เราสั่งเป็นโกโก้ร้อนแล้วก็เค้กแครอทนะคะ เค้กแครอทไม่ควรเป็นนะคะ โกโก้โกโก้ร้อนอร่อย อร่อยเลยแบบไม่หวานเกิน ที่นี่ก็จะเป็นเมืองแบบเมืองติดริมทะเล เป็นเมืองตากอากาศที่เขามาเที่ยวกันนะคะแบบได้เวลาเคลียร์เอกสารนิดหน่อยนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่ริมทะเลกันไปดูตัวท่าเรือของเมือง Sorrento มัน cloudy มากๆ ทางเดินไปเพียท่าเรือนะคะตอนนี้ถึงแล้วนะคะที่เป็น front front beach ของตัวหาดที่ในเมือง Sorrento นะคะ ตรงนี้ก็คือน้ำใสมาก เห็นสาหร่าย เห็นแล้วอยากกินสาหร่ายค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางไป Millennium Walk แล้วนะคะ ตอนนี้มีฝนโปรยๆนิดหน่อย เพราะว่าเมฆเยอะมากวันนี้ ตามมาเลย ตอนนี้เพิ่งเดินกลับขึ้นมาจาก beach นะคะ ซึ่งตามหา Millionaires Walk อยู่ เขาบอกว่าให้เดินขึ้นมา แล้วก็ผ่าดฝ่าดงตรงนี้ไป นี่คือทางลึกลับมาก เหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวไปต่อค่ะ ตรงนี้สมกับเป็น Millennial Walk จริงๆ เพราะว่าน้ำแบบว่าฟ้ามากขนาดฝนตก บ้านส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีคนอยู่นะคะ เขาใช้มาพักตากอากาศแบบนานๆทีมาวันหยุดอะไรอย่างงี้ ตลอดทางเดิน Millennials นะคะ ก็คือ ถ้าเห็นประตูประตูล็อกแบบนี้แสดงว่าถูกทางนะคะแนะนำว่าถ้าใครจะมาเดิน Millionaires Walk เนี่ย ให้ตั้งต้น เขาบอกว่าให้ตั้งต้นจากตัว King Point ที่เราไปมาเนี่ยแหละ มีที่จอดรถนะคะ ตั้งต้นจาก King Point แล้วก็เดินลงมาแล้วก็เลี้ยวเจอแยกปุ๊บ เลี้ยวซ้ายไปทะเล เลี้ยวขวาไปทางรกๆ ให้เราไปทางรกๆค่ะวันนี้เรามากินข้าวเย็นกันที่ร้าน Saint Andrew Brew นะคะ ก็จะดังเรื่องของเบียร์ Saint Andrew คุณเคลกินเบียร์อะไร
Golden hour.
คุณเคลกินเป็น Golden Ale นะคะ เราสั่งเป็นเอ่อ Strapper นะ เป็น burrata cheese กับเอ่อบรอกโคลี แล้วก็อันนี้เป็น cauliflower taco อันนี้คือหอมมาก Okay, let's eat. It's the buffalo milk cheese.
Crunchy beans too.
อืม
That's so nice.
อืม
I wasn't expecting the beans to be like crunchy.
วันนี้เรามาลองกิน cauliflower taco นะคะ ว่าปกติเป็นคนชอบกิน cauliflower มาก
A little bit too busy.
อืม
Different?
อืม ตัว cauliflower ก็จะมีเคลือบ เหมือนเป็นผงแบบของอินเดีย อร่อย รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก
อันนี้ใช้ซอสโคชูจังด้วยค่ะ อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก เหมือนไก่เกาหลี นุ่มมาก หอมมาก ใส่เครื่องเทศอะไรไม่รู้ด้วย อร่อย ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ
นิ่มมาก
หมดแล้วนะคะสำหรับ vlog วันนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับบ้านแหละ ติดตามกันได้ใน vlog ถัดไปนะคะ